ครับตั้งใจมาที่นี่เลยครับ
ตั้งใจมาร้องเพลงนี้อย่างเดียว
ครับผม
โอ้ยแกแต่งตัวซะหล่อเลยว่ะครับวันนี้บทเพลงที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศชื่อบทเพลงอะไรครับ
คาถามหานิยมครับ
คาถามหานิยมผลงานเพลงสนุกสนุก
มนต์ขลังลังกาวีครับผม
อ่านไปแล้ว5 คน เราคนที่6เป็นไงบ้างแล้วฟังดูเขาแล้ว
ก็เก่งๆทั้งนั้นเลยครับ
เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับและเราจะชนะก็ตรงที่เราหล่อแล้วก็แต่งตัวดีนี่แหละจริงไหมครับ เห็นไหมครับ บทเพลงวันนี้ชื่อบทเพลง
คาถามหานิยม
คาถามหานิยมโอ้เล่นคาถาด้วยนะครับบทเพลงสนุกสนุก
มนต์ขลังลังกาวี
มนต์ขลังลังกาวีครับเล่นทั้งมนต์เล่นทั้งคาถาเรามาดูครับว่าจะคว้าถ้วยรางวัลได้หรือไม่ร้องดีก็ได้ไปร้องไม่ดีอายเขานะลูกหล่อก็หล่อ มาฟังเลยครับมานพเรืองศิริกับบทเพลงคาถามหานิยมครับเสียงปรบมือแรงๆเป็นแรงใจสักครั้งครับ
โอมจะเป่าคาถามหาระรวยดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า เปรทั้งที่อยู่โรงงาน โอมจะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้อง อกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขอยาย เบื่อเรา โอมมัวเสกคาถามหาไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา โอมมัวเป่าคาถามหาไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา